สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิมก็มีเคล็ดลับนะคะ ผิวหน้าขาวกระจ่างใสแบบนี้นะคะ มาแนะนำแล้วก็มาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ เคล็ดลับของมิมนะคะ เป็นนี่เลยนี่สองตัวนี้นะคะ เป็นแพ็คคู่มหัศจรรย์นั่นเองของ OFIRA นะคะ ก็จะเป็นสบู่ Reborn Soap นะคะ OFIRA แล้วก็อีกตัวนึงเป็น OFIRA Light and Lifting Serum นั่นเองสองตัวนี้นะคะ จะบอกว่าทำให้ผิวหน้านะคะ ดูขาวกระจ่างใสเรียบเนียนสีผิวสม่ำเสมอนะเดี๋ยวมิมจะมาอธิบายทีละตัวนะคะ ว่าช่วยในเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ สบู่นี่นะคะ เรียกว่าเป็นสบู่ผิวเกิดใหม่นั่นเอง แบบว่าใช้แล้วแบบว่ารู้สึกหน้าเด็กอะค่ะ หน้าแบบว่ามันทำความสะอาดได้ดีมากๆเลยทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ผิวสว่างขึ้นทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะ แล้วก็ผิวหน้านุ่มทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ตัวนี้นะคะ สบู่ผิวเกิดใหม่นั่นเองนะคะ ส่วนผสมหลักๆของเขานะคะ ก็จะเป็นคอลลาเจน ทองคำแล้วก็วิตามินซีค่ะ อีกตัวนึงนะคะจะเป็นตัวเซรั่มนี่นะคะ OFIRA Light and Lifting ตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มแบบเป็นเซรั่มมหัศจรรย์นะคะ ใช้แล้วเด้ง ใช้แล้วแบบเนียนนะคะ ตัวนี้ จะบอกว่าดีมากๆเลย ช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ ผิวหน้ายกกระชับนะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ เช้าและก่อนนอนนะคะ มีรับรองเลยนะคะว่าจะเห็น แบบว่าเห็นผลชัดเลยว่าหน้าของเราวีขึ้นนะคะ ช่วยในเรื่องนะคะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นความหมองคล้ำนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้นะคะจัดการได้นะคะ ไม่ต้องไปเข้าเลเซอร์ตามคลินิกสำหรับใครที่บอกว่าชอบเข้าเลเซอร์ ชอบไปทำเลเซอร์ IPL หน้าใสอะไรมิมแนะนำให้ลองใช้ตัวนี้นะคะ เซรั่มของ OFIRA ตัวนี้ เพราะว่าแบบมันดีมากจริงๆนะคะ นี่เห็นขวดเล็กๆอย่างนี้ แต่ว่าคุณสมบัติครบถ้วนนะคะ นี่เนื้อเซรั่มด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ทาไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เช้าและก่อนนอนนะคะ ใช้เป็นประจำจะสัมผัสได้เลย หน้าของเราจะแบบผิวชุ่มชื่น อิ่มน้ำ สีผิวดูเรียบเนียน สม่ำเสมอ นุ่มและก็เด้งอีกด้วย ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนอย่างมิ้มนะคะ แนะนำนะคะ เป็นคู่จิ้นนะคะ นี่เลยแพ็คคู่มหัศจรรย์ของ OFIRA นั่นเองค่ะ บ๊ายบาย